สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปบุรีรัมย์กันครับ วันนี้ผมก็พาคนขับรถผมมาด้วย
เราก็มาถึงแล้วนะครับ บุรีรัมย์ที่สนามช้าง International Circuit นะ วันนี้เรามีงานกัญชา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยว่าทำยังไงถึงจะปลูกกัญชาได้อย่างถูกกฎหมายไป ไม่มีแอลกอฮอล์ แต่รสแม่งรสเหมือนอะไรรู้ป่ะ น้ำบ้อง เชื่อเหมือนจริงไม่เชื่อลอง ไม่ทันแล้วครับ น้ำ น้ำแห้งหมดแล้ว คนแย่งซื้อหมดแล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เมื่อกี้เนี้ยเราไปที่ห้องสัมมนามาแล้วเขามีให้คำปรึกษานะครับสำหรับผู้ที่อยากเป็นเกษตรกรปลูกกัญชา หรือว่าเป็นผู้ประกอบการนะฮะทีเนี้ยสงสัยมานานว่าทำยังไงถึงจะปลูกกัญชาได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ ผู้ประกอบการเกษตรนะครับ ผู้ประกอบการเกษตรเนี่ยหมายถึงวิสาหกิจชุมชนนะครับ ไม่สามารถไปขอเดี่ยวๆได้นะ ยกเว้นแต่คุณจะดีลกับโรงพยาบาลไว้นะ ขั้นตอนการขออนุญาตนะครับหนึ่งนะครับคุณต้องขออนุญาตต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนด คือคุณไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวอ่าเป็นคนที่คลีนนะครับสองเนี่ยคือไปยื่นคำขอที่อย.เนาะคุณสมัครเข้าวิสาหกิจชุมชนแล้วนะแล้วก็ได้ดีลกับโรงพยาบาลรพสตแล้ว คุณก็เอาเอกสารที่คุณมีเนี่ยไปยื่นที่อย.นะครับเขาจะนำเอกสารเนี้ยนะครับ ไปเข้าประชุมนะทุกๆหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะประชุมสองครั้งนะครับ ในการประชุมเนี่ยจะเอารายชื่อเพื่อมาพิจารณาว่าจะให้สิทธิ์เราหรือเปล่านะฮะเมื่อผ่านปุ๊บเขาจะออกสิทธิ์ให้สิทธิ์เนี่ยมีอายุหนึ่งปีนะครับหมายความว่าถ้าคุณขอสิทธิ์วันนี้ แล้วคุณได้สิทธิ์เนี่ยภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาของแต่ละปี สิทธิ์นั้นจะหมดนะครับ คุณต้องมานั่งทำสิทธิ์ใหม่ตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยเขาจะแจ้งต้องขอปีต่อปีที่อย.เท่านั้นนะสำนักงานใหญ่เท่านั้นด้วยนะฮะ เมื่อขอเสร็จปุ๊บเนี่ยในกรณีปลูกนะครับ ทางอย.เนี่ยจะไปตรวจโรงเรือนของคุณนะซึ่ง ข้อมูลของโรงเรือนเนี่ยว่ายังไงถึงจะปลูกได้ไม่ได้เนี่ยมันมีอยู่สอง step ครับหนึ่งคือขนาดย่อมนะขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กเนี่ยจะของง่ายกว่าครับคือมีรั้วรอบขอบชิดนะครับไม่ต้องมีกล้องวงจรปิดก็ได้เนาะอ่าแล้วก็ขนาดต่ำกว่าห้าสิบตารางเมตรเนี่ยถือว่าเป็นขนาดเล็กนะครับส่วนขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะต้องมีเพิ่มขึ้นมาเช่นต้องมีกล้องวงจรปิดที่เห็นทั่วพื้นที่นะไม่ได้กำหนดว่าต้องกี่ตัวค่อนข้างเข้มงวดมากกว่าพื้นที่ขนาดเล็กนะครับเพื่อป้องกันการ สูญหายของตัว Product นะครับ เมื่อขออนุญาตปลูกเสร็จเจ้าหน้าที่มาตรวจได้ใบอนุญาตปุ๊บคุณก็สามารถปลูกได้ ปลูกเสร็จคุณขายให้ใครได้บ้าง เมล็ดนะครับ และดอกเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดนะครับ ต้องขายให้กับภาครัฐที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้น แปลว่าตอนนี้คุณไม่สามารถขายสองส่วนนี้กับคนอื่นนะ คุณต้องขายให้กับภาครัฐเท่านั้น ซึ่งราคาภาครัฐจะเป็นผู้กำหนดนะครับ ถ้าเราจะปลูกได้รับใบอนุญาตแล้วเมล็ดเราจากไหนอะเอาจากภาครัฐที่เราดีลไว้ครับ เช่น ถ้าเราดีลกับโรงพยาบาล หรือดีลกับมหาวิทยาลัยเราต้องเราต้องคุยกับเขาว่าเราต้องการเมล็ดเท่าไหร่เพื่อไปปลูกครับ ทั้งหมดจะมีการจดบันทึกนะว่าทำออกมาเนี่ยเราได้เมล็ดเท่าไหร่ แล้วเราขายให้ใครบ้าง ผู้ที่ต้องการจะประกอบอาหารขายตามโซเชียลตามอะไรเงี้ย ถ้าหากไม่มีแพ็กเกจนะครับ ขายเป็นชิ้นต่อชิ้นทำเองแบบแบบครัวเรือน คุณไม่ต้องขออนุญาตใดทั้งสิ้นครับ แต่คุณต้องซื้อใบจากผู้ผลิตที่มีใบอนุญาตเท่านั้น นะหมายความว่าคุณต้องไปเช็คชื่อก่อนครับเขามีชื่อบอกอยู่ในอย.ว่าเจ้านี้ในฟาร์ม A ฟาร์ม B ฟาร์ม C เนี่ยฟาร์มไหนมีชื่อนะครับ คุณสามารถติดต่อซื้อจากเขาได้ แล้วคุณผลิตได้เลยนะฮะแต่ถ้าคุณจะทำเป็นแพ็กเกจขาย คุณต้องขออย.ก่อนครับ เมื่อได้อย.ปุ๊บคุณสามารถขายได้อย่างอิสระครับผม ทีนี้มาพูดเรื่องวิสาหกิจชุมชนนิดนึง วิสาหกิจชุมชนเนี่ยถ้าหากคุณจับกลุ่มกันเจ็ดคนแล้วคุณเข้าไปขอดุ่มๆเลยนะว่าแบบผมอยากปลูกกัญชาไม่มีใครให้ครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคมันคือคุณตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาให้ได้ก่อน หรือคุณไปจอยกับวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่แล้วก่อน แล้วคุณค่อยมาขอต้องการปลูกกัญชาแบบนี้จะง่ายกว่าครับ และเมื่อคุณได้วิสาหกิจชุมชนปุ๊บ คุณไปขอรอพสตครับโรงพยาบาลส่วนตำบล หรือโรงพยาบาลต่างๆ ที่คุณสามารถดิวได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเขตคุณครับที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะ ขอดิวกับเขาได้ปุ๊บ จับคู่กันเลยครับ เอาใบนี้ไปขออย.แล้วก็จะผ่านง่ายครับ โอเคไหมครับ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้จะตอบคำถามให้ครับ